สวัสดีครับคุณที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าว ยังไงก็ใช่นายอยู่แล้ว Ryan gravenberch Ryan gravenberch กองกลางชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรประจำเดือนกันยายนเหนือหลุยส์ ดิอาซและอิบราฮิมา โกนาเต้ที่ได้อันดับ สอง และ สาม ตามลำดับนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบสอง ปีได้รับการโหวตจากแฟนบอลผ่านเว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม เข้าป้ายอันดับหนึ่งหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นตลอดเดือนกันยายน ซึ่งช่วยให้ทีมของกุนซืออาร์เน่ สล็อตคว้าชัยชนะ ห้า จาก หก เกมกับทุกรายการ gravenberch ลงเล่นตัวจริง ห้า แมตช์ในช่วงระยะเวลานั้น และสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งมีส่วนนำหงส์แดงบินสูงขึ้นจนรับตำแหน่งจ่าฝูงของลีก และพาทีมคว้าชัยชนะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รวมทั้งคาราบาวคัพ สตาร์ชาวดัตช์เปิดใจขณะที่รับรางวัลดังกล่าวที่ แอ็กซ่า เทรนนิ่ง เซ็นเตอร์ ศูนย์ฝึกซ้อมของต้นสังกัดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สาม กันยายนว่า ถ้าคุณได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน มันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ เป็นครั้งแรกของผมด้วย ดังนั้นผมภูมิใจเหลือเกิน แน่นอนว่าเรามีทีมที่ดีจริงๆ นักเตะก็ยอดเยี่ยม หลุยส์ ดิอาซก็ทำได้ สี่ ประตูในเดือนกันยายน ดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นการเลือกที่ยากระหว่างผมกับเขา แต่ผมอยากขอบคุณแฟนบอลที่เลือกผม ผมคิดว่าผมเล่นได้ดีมากๆในเกมบอร์นมัธ แต่ผมยังทำได้ดีในเกมพบเอซีมิลาน ผมคิดว่าเกมนั้นทีมโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยม แต่ฟอร์มการเล่นส่วนตัวก็ดีจริงๆ gravenberch กล่าวเอาละครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วย สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ